หัวข้อวันนี้ว่าด้วยบุญกิริยาวัตถุ 10 ช่องทางสร้างบุญทุกวัน ซึ่งเป็นแผนที่แห่งการฝึกใจให้กว้าง ให้อ่อนโยน และให้สว่างขึ้นกว่าที่เคย บุญในมุมของพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงแต้มสะสมเพื่อหวังผลตอบแทน บุญคือสภาวะใจที่เกื้อกูล เป็นพลังของความดีงามที่เกิดขึ้นจากกระทำอันมีเจตนาบริสุทธิ์ เมื่อใจมีรอยยิ้มที่อ่อนลงจากความโลภ ความโกรธ และความหลง นั่นคือบุญได้เกิดขึ้นแล้วในตัวเรา บุญกิริยาวัตถุทั้ง 10 จึงไม่ใช่เพียงข้อปฏิบัติแยกส่วน แต่คือวงจรแห่งการฝึกตนที่เดินไปพร้อมกันได้ทุกวัน ทุกที่ และทุกจังหวะหายใจ เมื่อเอ่ยถึงบุญกิริยาวัตถุ 10 หลายคนคุ้นหู แต่ยังสงสัยว่าทำอย่างไรให้เป็นการปฏิบัติที่มีชีวิต ไม่เป็นเพียงคำสอนที่ลอยอยู่ในตำราคำตอบอยู่ที่เจตนา เพราะกรรมคือเจตนา การกระทำใดๆ มีค่าต่อใจ เพราะเจตนานั้นอ่อนโยน ซื่อตรง และเป็นกุศล การเตรียมใจให้สบายก่อนทำ รู้สึกตัวขณะทำ และระลึกรู้ด้วยความปลื้มปีติภายหลังทำ คือ 3 ช่วงเวลาที่หล่อเลี้ยงบุญให้เต็มเมล็ด ทั้งก่อน ขณะ และหลัง ความต่อเนื่องเช่นนี้ทำให้บุญไม่ใช่เหตุการณ์เฉพาะครั้ง แต่เป็นวิถีชีวิตที่เดินไปอย่างมีสติ บุญกิริยาวัตถุข้อแรกคือทาน การให้คือการคลายกำมือที่เคยกำแน่น แบ่งปันสิ่งที่พอมีต่อผู้ที่ควรได้ การให้มีความหมายเมื่อใจสละ ไม่ใช่เพียงวัตถุที่ย้ายมือ การให้จึงเริ่มตั้งแต่การตรวจดูความคิดว่าเราให้ด้วยความยินดีหรือไม่ ให้เพื่อโอ้อวดหรือไม่ ให้แล้วใจเบาหรือหนัก ทานที่ดีคือทานที่ชำระความตระหนี่ทำให้ใจรู้สึกโปร่งและเป็นอิสระ การให้ที่เนียนไปกับชีวิตประจำวัน คือการฝึกสม่ำเสมอ ไม่รอพร้อมจนเกินไป ไม่ผลักไสความพอดี แต่ยืนอยู่บนฐานความรับผิดชอบของตนเอง และความกรุณาต่อผู้อื่น เมื่อใจเรียนรู้รสแห่งการให้ จะเข้าใจว่าความสุขของผู้รับและผู้ให้เกื้อหนุนกันโดยไม่ต้องยึดติดว่าใครเป็นใคร ทานยังเปิดพื้นที่ให้เห็นความจริงอีกอย่างหนึ่ง คือความไม่เที่ยงของสิ่งของและสถานะทั้งหลาย สิ่งที่ได้มาก็ต้องไป สิ่งที่ให้ไปก็จะกลายเป็นความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีงาม การให้จึงเป็นครูสอนความไม่ยึดมั่นโดยธรรมชาติ เมื่อวางลงได้ ความอิ่มที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความฟุ้งเฟ้อ แต่เป็นความอิ่มแบบสงบที่ค่อยๆซึมเข้าใจ การให้คำอภัยก็เป็นทานอย่างหนึ่ง เพราะสละความคับแค้น สละความค้างคา เปิดทางให้ใจฮีลตัวเอง ความให้อภัยเช่นนี้ลดไฟในอก และนั่นคือบุญที่ละเอียดลึก บุญกิริยาวัตถุข้อที่2คือศีล ศีลคือการดูแลตนเองและโลกพร้อมกัน การสำรวมกายวาจาให้ไม่เบียดเบียน ไม่หลอกลวง ไม่ล่วงเกิน เป็นรั้วอ่อนโยนที่ห่อหุ้มชีวิตให้ปลอดภัย ศีลไม่ใช่กรงขัง แต่คือขอบเขตที่สร้างเสรีภาพอย่างแท้จริง เพราะเมื่อไม่ทำสิ่งที่ทำให้ใจขุ่น เราก็ไม่ต้องคอยหลบเลี่ยง ไม่ต้องคอยปั้นคำอธิบายให้ตัวเองจนเหนื่อย ศีลเป็นของงามเมื่อถือด้วยปัญญา ไม่ใช่ถือด้วยความกลัว การรักษาศีลจึงเป็นการเคารพตนเอง เคารพผู้อื่น และเคารพความจริง การฝึกสังเกตว่าคำพูดใดเป็นความจริง คำไหนจำเป็น คำไหนมีประโยชน์ และพูดอย่างไรให้สุภาพ สงบ ไม่กระทบกระทั่งเกินควร คือการดูแลศีลด้วยความอ่อนโยน ศีลยังให้ความกล้าหาญแก่เรา กล้าที่จะเป็นผู้ไม่ทำตามกระแสเมื่อกระแสนั้นชวนให้เบียดเบียน กล้าที่จะเงียบเมื่อความเงียบคือความงาม กล้าที่จะปฏิเสธเมื่อการตอบรับจะทำให้จิตใจแห้งแล้ง การยืนอยู่กับศีลทำให้ใจตั้งมั่น เมื่อใจมั่นคง ปัญญาจึงค่อยๆโผล่พ้นคลื่นฟุ้งต่างๆที่เกาะอยู่ การรักษาศีลไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ แต่ให้เริ่มด้วยความตั้งใจจริง ค่อยๆเรียนรู้จากข้อบกพร่องของตนเองโดยไม่ซ้ำเติม เมื่อเผลอก็รู้ตัว ขอโทษ ปรับใหม่ แล้วเดินต่อ ความก้าวหน้าเช่นนี้คือบุญที่เดินบนดินจริง บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 3 คือภาวนา การเจริญภาวนา ภาวนา คือการบ่มเพาะใจให้สว่างและสงบภายใน การภาวนาไม่ได้จำกัดอยู่ที่ท่านั่งนิ่ง ๆ เท่านั้น แต่หมายถึงการฝึกสติให้รู้เนื้อรู้ตัว พร้อมรับรู้อารมณ์ ความคิด และความรู้สึกโดยไม่ถูกพาไป การตามลมหายใจเข้าออกอย่างผ่อนคลาย การรู้สึกตัวในอิริยาบถ การสังเกตความคิดแล้วปล่อยให้ผ่าน ไม่ยึดถือ ไม่ผลักไส คือการดูแลใจอย่างผู้เฝ้าสวน เมื่อมีวัชพืชก็เห็น เมื่อต้องรดน้ำก็ทำ เมื่อถึงเวลาตัดแต่งก็ไม่ลังเล สวนใจที่ได้รับการดูแลอยู่เสมอ จะค่อยๆงามขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่มีคลื่น แต่เพราะเราเรียนรู้จักการแล่นเรืออยู่ในคลื่น ผลแห่งการภาวนา เผยตัวในความอ่อนโยนต่อชีวิต ความไวต่อทุกข์ของตนเองและผู้อื่น ความอดทนต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และความสามารถจะวางลงเมื่อถึงเวลา การฝึกเช่นนี้ทำให้บุญจากข้ออื่น ๆ ละเอียดขึ้น เพราะใจที่มีสติย่อมรู้เท่าทันแรงผลักที่ซ่อนอยู่ เช่น ให้เพราะหวังสิ่งตอบแทน พูด เพราะอยากชนะ ฟัง เพราะอยากค้าน เมื่อตาใจเปิดกว้าง บุญทั้งหลายก็ชุ่มชื่นขึ้นด้วยความซื่อตรงต่อตัวเอง บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 4 คืออปจายนะ ความเคารพนอบน้อมต่อผู้ควรเคารพ ไม่ใช่การยอมจำนนโดยขาดปัญญา แต่คือการรู้คุณและรู้ตำแหน่งแห่งธรรม ความนอบน้อมทำให้เราเรียนรู้ได้ไว เพราะใจไม่แข็งขืน ไม่ปิดรับสิ่งดีงามที่ปรากฏในผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีคุณต่อเรา การกล่าวคำขอบคุณด้วยใจจริง การวางท่าทีให้พอดี การให้เกียรติผู้มีประสบการณ์ และการยอมรับคำเตือนด้วยความสงบ คือการฝึกอปจายนะให้เป็นนิสัย เมื่อใจเคารพความดี ความดีจะค่อยๆ ขยายอาณาบริเวณในตัวเรา โดยไม่ต้องเร่งรัด ความนอบน้อมยังเป็นยารักษาความทะนงตนที่แผ่วเบา แต่ได้ผล คนที่นอบน้อมไม่ใช่คนไม่มีศักดิ์ศรี แต่คือคนที่รู้ว่าศักดิ์ศรีแท้เกิดจากความดี ไม่ใช่จากการยกตน เมื่อเรายอมวางความเห็นแก่ตัวลงชั่วขณะ เพื่อฟังสิ่งที่สมควรฟัง เราไม่สูญเสียอะไร ตรงกันข้าม เราได้รับมุมมองใหม่ๆ ได้รับปัญญาที่ไม่เคยเห็น และได้รับความสงบจากการต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา อปจายนะจึงเป็นบุญที่เบิกทางให้ปัญญาเดิน บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 5 คือเวยาวัจจะ ความขวนขวายช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเหมาะควร การช่วยเหลือที่เป็นบุญไม่ใช่การทำแทนจนอีกฝ่ายอ่อนแอ แต่คือการสร้างเงื่อนไขให้เขาเข้มแข็งขึ้น เป็นการลงแรงด้วยใจเมตตา มีสติรู้ความพอดี ไม่ล้ำเส้น ไม่บังคับ ฝึกมองเห็นสิ่งที่พอทำได้ทันที และทำด้วยความเต็มใจ การทำงานร่วมกันด้วยท่าทีสงบ รู้จักรับ รู้จักให้ รู้จักรอ และรู้จักชี้แจงอย่างนุ่มนวล คือสาระของเวยาวัจจะ ความขวนขวายอย่างนี้ทำให้พื้นที่ที่เราอยู่มีความเบา ทุกคนพึ่งพาได้ และใจของเราก็เติบโตในทิศทางแห่งความเสียสละ เวยาวัจจะยังเชื่อมโยงกับปัญญาเรื่องเหตุปัจจัย เราเห็นว่าความเรียบร้อยของสังคม เกิดจากคนเล็กคนน้อยที่ลงมือทำทีละน้อย การช่วยแก้ปัญหาตรงหน้า การยกมืออาสาเมื่อถึงคราวจำเป็น การจัดสรรเวลา แรงใจให้เหมาะสม ทำให้ใจเราเข้มแข็ง และอ่อนโยนไปพร้อมกัน บุญจากการลงมือช่วยเหลือเช่นนี้ อบอุ่นเงียบๆ แต่งอกงามมั่นคง บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 6 คือปฏิทาน การอุทิศส่วนกุศล หมายถึงการตั้งใจแบ่งปันความดีที่ทำแล้วให้กว้างไกล เป็นการฝึกใจไม่ยึดมั่นในความดีของตัวเอง แต่เปิดโอกาสให้ความดีนั้นเชื่อมต่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งไกลและไกล การนึกระลึกถึงผู้มีพระคุณ ผู้ล่วงลับ หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย แล้วตั้งความปรารถนาให้กุศลที่เกิดขึ้นนี้เป็นประโยชน์แก่เขา เป็นการขยายวัฏจักรของเมตตา ปฏิทานจึงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอดีต แต่เปลี่ยนแปลงปัจจุบัน คือเปลี่ยนใจเราให้กว้างขึ้น อ่อนโยนขึ้น และเป็นเหตุให้การทำความดีต่อๆไป กลายเป็นวิถีที่ไม่หวงแหน เมื่อฝึกปฏิทานเป็นนิสัย เราจะสัมผัสความไม่ต้องการความเป็นเจ้าของ แม้ในบุญของเราเอง ใจจึงไม่หนักด้วยความทะนง ไม่กดทับด้วยความอยากให้ใครรับรู้ การแบ่งปันบุญเงียบๆ ด้วยความปรารถนาดีบริสุทธิ์ทำให้ความดีมีกลิ่นหอมยาวนาน เพราะไม่ถูกกลบด้วยเสียงของอัตตา บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 7 คือปัตตานุโมทนา ความยินดีเมื่อผู้อื่นทำความดี เป็นการพลิกใจจากความอิจฉาให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ เมื่อเห็นผู้อื่นงาม เราก็ชื่นชมความงามนั้น โดยไม่คิดเปรียบเทียบ เพราะความดีมีที่ทางของตนเอง ไม่ได้แย่งพื้นที่ใคร การสรรเสริญที่จริงใจจึงเป็นบุญอันละมุนละไม เป็นเครื่องต้านทานความคับแคบที่ทำให้โลกมืด การอนุโมทนาอย่างถูกต้องยังเป็นการยืนยันคุณค่าของความดีในสังคม เป็นการสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรเพิ่ม เพียงปรับท่าทีให้ชัดและอ่อนโยน การฝึกยินดีในความดีของผู้อื่น ยังทำให้เราเห็นคุณค่าของการเดินร่วมกันบนเส้นทางธรรม ไม่มีใครต้องชนะใคร ไม่มีใครอยู่หน้าหลังตลอดไป ทุกคนมีก้าวของตัวเอง เมื่อเราอนุโมทนา ใจเราก็ได้บุญเช่นกัน เพราะความยินดีนั้นชำระความคับแคบทำให้ใจพลอยกว้างและผ่องใส บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 8 คือธรรมสวนะ การฟังธรรมอย่างตั้งใจ คือการเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นของปัญญาพัดผ่าน ฟังอย่างไรจึงเป็นบุญ ฟังด้วยใจที่พร้อมวางความเห็นเดิมชั่วครู่ ฟังด้วยสติที่รู้ตัวว่าคำไหนกระทบใจ คำไหนปลดล็อกความยึดถือ คำไหนยังไม่เข้าใจ แล้วค่อยๆพิจารณา การฟังธรรมที่มีคุณภาพทำให้ใจละเมอฝันในความคิดของตนเองน้อยลง เพราะได้รับแสงสว่างจากคำสอนที่เชื่อมโยงกับความจริงของชีวิต เมื่อฟังบ่อยๆ ใจจะซึมซับจังหวะของสติและปัญญาโดยไม่รู้ตัว กลายเป็นวิสัยทัศน์ที่คุ้มกันเรายามเผชิญทุกข์ ธรรมสวนะอย่างแนบกับความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ฟังเพื่อรู้ ไม่ใช่ฟังเพื่อหาช่องโหว่ ฟังเพื่อปฏิบัติ ไม่ใช่ฟังเพื่อสะสมคำ ฟังเพื่อเบาใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อหนักความคิด เมื่อฟังด้วยใจแบบนี้ บุญเกิดทันที เพราะใจเปิดรับและพร้อมแปรเปลี่ยนไปสู่ความดี บุญกิริยาวัตถุข้อที่ 9 คือธรรมเทศนา การกล่าวธรรมอันเป็นจริง เป็นประโยชน์และถูกการ คือการใช้วาจาเป็นสะพานเพื่อเชื่อมใจให้เข้าถึงความสงบ ผู้กล่าวธรรมที่ดีไม่ใช่ผู้มีถ้อยคำสวยที่สุด แต่คือผู้ซื่อสัตย์ต่อความจริง พูดด้วยเมตตาและรู้การเทศะ ธรรมเทศนาจึงมิได้จำกัดอยู่บนธรรมาสรรค์หากหมายถึงการสื่อสารความจริง เพื่อประโยชน์เกื้อกูล และปลอบประโลมให้กำลังใจ โดยไม่ปรุงแต่งเกินความจริง ไม่ใช้คำคมเพื่อเอาชนะ แต่ใช้ความเรียบง่ายเพื่อให้ใจอีกฝ่ายได้พัก การพูดเช่นนี้ทำให้โลกเบาขึ้น และใจเราก็ใสขึ้น การถ่ายทอดธรรมยังย้อนมาหล่อเลี้ยงผู้พูด เพราะเมื่อพูดเรื่องใด เราต้องทบทวนตนเองเรื่องนั้น จึงทำให้ระมัดระวังขึ้น อ่อนน้อมขึ้น และตั้งมั่นที่จะเป็นผู้ปฏิบัติมากกว่าผู้กล่าว ธรรมเทศนาที่งดงามจึงเป็นวงจรแห่งการเรียนรู้ร่วมกัน ผู้พูดได้ฝึก ผู้ฟังได้ผล และความจริงได้รับการยืนยันในชีวิตประจำวัน บุญกิริยาวัตถุข้อสุดท้าย คือทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง ความเห็นที่ตรงไม่ใช่ความคิดที่ดื้อดึง แต่คือทัศนะที่สอดคล้องกับความจริงของเหตุปัจจัย เห็นว่ากรรมมีผล เห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เห็นว่าทุกข์มีเหตุและดับได้ เห็นว่าทางสายกลางคือวิถีที่พาใจออกจากความคับขัน เมื่อความเห็นตั้งอยู่บนความจริง การกระทำย่อมไหลไปในทางที่เป็นกุศลเองโดยไม่ฝืน ใจจึงไม่หลงเชื่ออย่างงมงาย ไม่ยึดตนเป็นศูนย์กลางจนมืดบอด และไม่ปฏิเสธความดีเพราะความดันทุรัง ทิฏฐุชุกรรมยังเป็นเครื่องมือแก้ความเห็นผิดที่ละเอียด เช่น การยึดบุญเป็นสินค้าแลกเปลี่ยน หรือการยึดความดีเป็นเครื่องแต่งตัวของอัตตา เมื่อเห็นว่าบุญแท้คือการชำระกิเลส ความดีจึงเป็นหนทาง ไม่ใช่เครื่องหมายฐานะ เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งอาศัยเหตุปัจจัย เราจะไม่มัวโทษตนเองหรือผู้อื่นจนเกินไป แต่ใช้ปัญญาในการปรับเหตุเพื่อให้ผลในอนาคตงอกงามขึ้น การตั้งความเห็นให้ตรงจึงเป็นรากฐานที่ทำให้บุญทั้ง 9 อย่างก่อนหน้าวางตัวได้ถูกทาง เมื่อรู้จักบุญกิริยาวัตถุทั้ง 10 เราอาจสงสัยว่าควรเริ่มจากจุดใด คำตอบคือ เริ่มจากตรงที่ใจพร้อมที่สุด ถนัดที่สุด และจริงที่สุด เมื่อใจชอบการให้ก็ให้ด้วยสติ เมื่อใจอยากฝึกศีลก็ประคองด้วยความอดทน เมื่อใจอยากภาวนาก็วางแผ่วๆ ให้เป็นวินัยที่อ่อนโยน เมื่อใจอยากช่วยเหลือก็ทำด้วยเมตตาที่เคารพขอบเขต เมื่อใจอยากนอบน้อมก็ขอบคุณด้วยความจริงใจ เมื่อใจอยากอุทิศบุญก็ระลึกถึงด้วยความผ่องใส เมื่อใจอยากอนุโมทนาก็ชื่นชมอย่างไม่เปรียบเทียบ เมื่อใจอยากฟังธรรมก็เปิดรับด้วยความตั้งใจ เมื่อใจอยากกล่าวธรรมก็พูดอย่างประณีต และเมื่อใจอยากตั้งความเห็นให้ตรง ก็ศึกษาความจริงอย่างสงบ การเริ่มตรงไหนก็ได้ หากเดินด้วยสติ บุญทั้งหมดจะเชื่อมโยงกันเอง เป็นเครือข่ายแห่งความดี หัวใจสำคัญที่ทำให้บุญยั่งยืน คือการหมั่นตรวจดูเจตนา เจตนาเหมือนเมล็ดที่กำหนดชนิดของต้นไม้ หากเมล็ดเป็นเมตตา ต้นที่งอกย่อมร่มเย็น หากเมล็ดเป็นความอยากเด่น ต้นที่งอกอาจมีใบเขียว แต่เป็นหนามแหลมในใจ การสำรวจว่าทำสิ่งใดเพราะอะไร เป็นการซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณของตัวเอง เมื่อซื่อตรงเราจะเห็นทั้งความสว่างและเงาของตนเองอย่างไม่ปฏิเสธ แล้วค่อยๆ ปรับ เปลี่ยน เลือกทำซ้ำไปบนทางที่ดีขึ้น ความเป็นประจำคือเคล็ดลับที่ทำให้บุญเกาะตัว การทำเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอ มีพลังมากกว่าการทำมากๆ แล้วห่างหาย ความสม่ำเสมอไม่ต้องแข็ง แต่ต้องจริง ไม่ต้องเร่ง แต่ต้องต่อเนื่อง เมื่อบุญฝังตัวในกิจวัตรใจก็จะคุ้นกับความอ่อนโยน ยามเผชิญเหตุไม่คาดฝัน ใจก็ยังมีที่พึ่ง เพราะชินกับการวาง ชินกับการรู้ ชินกับการให้ และชินกับความกรุณา บุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ ยังสอดประสานกับมรรค8อย่างสนิท ทิฏฐุชุกรรม หนุนสัมมาทิฏฐิ ศีล หนุนสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ ภาวนา หนุนสัมมาสติและสัมมาสมาธิ การให้และการช่วยเหลือเกื้อกูล หนุนสัมมาวายามะ พลังของการฟังธรรมและเทศนาธรรมนำพาให้สัมมาสังกัปปะชัดเจนขึ้น เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้เสริมกัน บุญก็ไม่กระจัดกระจาย แต่หลอมรวมเป็นวิถีแห่งอิสรภาพภายใน ในโลกที่หมุนเร็วจนใจสั่นง่าย บุญกิริยาวัตถุ 10จึงเป็นเหมือนหลักที่ปักไว้ในใจ ให้เรารู้ทิศทาง เมื่อเสียงภายนอกดัง เรากลับมาฟังเสียงภายใน เมื่อกระแสดราม่าพัด เรากลับมาระลึกรู้ลมหายใจ เมื่อข่าวคราวชวนหวั่นไหว เรากลับมาคำหนึ่งประโยคหนึ่งที่พาใจเราคงที่ บุญไม่ได้ทำให้โลกภายนอกหยุดเปลี่ยน แต่ทำให้เราเปลี่ยนท่าทีต่อโลกได้อย่างอ่อนโยน เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ควรวาง และรับผิดชอบสิ่งที่ควรทำ ความงามอีกอย่างของบุญคือความเป็นสากล บุญไม่เลือกฐานะ ไม่เลือกอายุ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกอาชีพ ทุกคนทำได้เท่าที่ทำไหวในสถานการณ์ของตนเอง ไม่ต้องเปรียบเทียบ เพราะบุญเป็นเรื่องของใจ ขนาดของวัตถุไม่วัดขนาดของบุญ ได้เท่าขนาดของความเมตตา การรักษาศีลของใครคนหนึ่งในวันยากๆ อาจหนักแน่นกว่าการให้สิ่งของมากมายในวันที่สะดวกสบาย การภาวนานาทีเดียวที่ซื่อสัตย์อาจลึกกว่าเวลายาวนานที่ใจลอย การอนุโมทนาที่จริงใจ ประโยคเดียวอาจสร้างแรงลมใจให้ใครอีกคนยืนขึ้นได้ ความเป็นสากลนี้ทำให้บุญเป็นของทุกคนอย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกบุญกิริยาวัตถุ10เป็นวิถี เราจะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่ละเมียดในชีวิตประจำวัน ใจจะคมขึ้นต่อความจริง อ่อนไหวขึ้นต่อความทุกข์ของผู้อื่น อดทนขึ้นต่อสถานการณ์ที่ยาก และเบาขึ้นเมื่อถึงคราววาง ความสุขที่เกิดขึ้นไม่ฟุ้ง แต่มีน้ำหนักแบบเบาๆ ที่ยกใจให้สูงขึ้น และเปิดพื้นที่ให้ความกรุณาไหลผ่านไปยังผู้คนรอบข้าง โดยไม่ต้องบังคับ การเดินบนเส้นทางบุญเช่นนี้ยังช่วยให้เราเห็นสัจธรรมข้อใหญ่ ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ผู้คนและเหตุการณ์เป็นครูสอนใจไกลๆ ให้เราฝึกวางและฝึกดู การได้ให้ในวันที่มี การได้รักษาศีลในวันที่ยาก การได้ภาวนาในวันที่วุ่น การได้นอบน้อมในวันที่ใจแข็ง การได้ช่วยเหลือในวันที่เหนื่อย การได้อุทิศบุญในวันที่คิดถึง การได้อนุโมทนาในวันที่เห็นคนดี การได้ฟังธรรมในวันที่สับสน การได้กล่าวธรรมในวันที่มีโอกาส และการได้ตั้งความเห็นให้ตรงในวันที่มีความเข้าใจใหม่ๆ ทั้งหมดนี้คือความงามของมนุษย์ที่ยังมีลมหายใจและยังเลือกความดีได้เสมอ เมื่อมองย้อนกลับ เราอาจพบว่าทุกครั้งที่ใจดีขึ้น โลกก็เหมือนจะดีขึ้นด้วย ทั้งที่แท้จริง โลกภายนอกอาจไม่เปลี่ยนไปมากนัก สิ่งที่เปลี่ยนคือแว่นที่เราใช้มอง และรอยยิ้มที่เราใช้รับมือ การฝึกบุญกิริยาวัตถุ10จึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นของขวัญที่เรามอบให้ตนเองและผู้คนรอบข้าง เป็นของขวัญที่ไม่เสื่อมราคา เพราะยิ่งให้ยิ่งงอก ยิ่งรักษายิ่งมั่นคง ยิ่งภาวนายิ่งใส ยิ่งนอบน้อมยิ่งกว้าง ยิ่งช่วยเหลือยิ่งอบอุ่น ยิ่งอุทิศยิ่งคลาย ยิ่งอนุโมทนายิ่งเบิกบาน ยิ่งฟังยิ่งลึก ยิ่งกล่าวยิ่งตรง ยิ่งเห็นถูกยิ่งอิสระ ขอให้ทุกลมหายใจกลายเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับบุญ ขณะหายใจเข้ารู้ ขณะหายใจออกรู้ ขณะมือวางลงรู้ ขณะคำพูดออกจากปากรู้ ขณะความคิดเกิดขึ้นรู้ แล้วเลือกอย่างเบาๆ ในทางที่เกื้อกูล เราไม่ต้องรีบเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเป็นคนที่พัฒนาได้เสมอ สิ่งนี้เองคือหัวใจของทางธรรม ผู้เดินไม่หยุดย่อมถึงที่หมายโดยธรรมชาติ สุดท้ายนี้ขอให้กำลังใจแก่ผู้ที่กำลังฝึกอยู่ ไม่ว่าเส้นทางจะช้า จะเร็ว จะเรียบ หรือขรุขระ ก็เป็นทางของเราในเวลานี้ ทุกก้าวที่ซื่อสัตย์คือก้าวที่มีความหมาย บุญจะเกิดตามมาเอง ในรูปแบบที่อ่อนโยนและยั่งยืนมากกว่าที่คาดคิด ขอให้กุศลทุกประการเป็นแสงไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆรวมกัน จนสว่างพอจะพาใจของเราและผู้คนรอบข้าง เดินผ่านความมืดของความไม่รู้ ไปสู่พื้นที่กว้างของความเข้าใจและความเมตตา หากธรรมะวันนี้ช่วยให้ใจคุณเบาสบายขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามธรรมะสุขใจไว้เป็นเพื่อนร่วมทาง กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้แสงธรรมได้ส่องถึงใจของผู้คนมากขึ้น